สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
เรียกได้ว่าบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อม สส เป็นไปอย่างคึกคัก กับบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัครจากพรรคต่างๆ เริ่มดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะมีการลงคะแนนเลือกตั้งในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ ล่าสุดนายนพดล พรหมภาสิต ประธานศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์ ได้จัดรายการผ่านไลฟ์ในหัวข้อ นับถอยหลังศึกเลือกตั้ง สส กทม เขต เก้า จตุจักรหลักสี่จะเลือกใคร ใช้เกณฑ์อะไรโดยทางรายการได้เชิญป้ากัลยาหรือที่รู้จักกันดีกับป้าอยุธยาได้มาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้อย่างร้อนแรง ขอเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในเขตเลือกตั้งดังกล่าวขอให้ออกมาเลือกตั้งกัน ส่วนความเห็นของป้าอยุธยามาในฐานะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ พรรคไหนที่จงรักภักดีเชิญชวนพี่น้องช่วยกันเลือกพรรคนั้น เราจะไม่เอาพวกที่มันหมิ่นสถาบันที่จะยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่าให้มันได้มีที่ยืนขอให้เทคะแนนพรรคที่รักสถาบันยืนหยัดข้างคนไทยทั้งประเทศ ขอฝากไปถึงเด็กรุ่นใหม่ที่รักสถาบัน อย่าไปใส่ใจพวกเกรียนมันเป็นพวกไร้สาระ สวะสถุนของสังคม ถึงเวลาที่คนไทยต้องสั่งสอนพรรคที่มันล้มเจ้า ไม่ต้องเลือกมันอีกต่อไป ขอท้าเลย ถ้าพรรคไอ้เกรียนของพวกมึงเข้ามาขอท้าเลย กูจะกินขี้หมาไม่เหมือนทักษิณ ขี้หมากองเดียว แต่ถ้าพวกมึงแพ้ มึงจะกินขี้อะไร กูขอท้ากลับเลย
ไม่เราเรากลัวอย่างนี้จริงๆอ่ะป้าเนี่ยเป็นแฟนคลับลุงตู่เลยแต่กลัวว่าแย่งกันเลยคนนั้นก็รักลุงตู่คนนี้ก็หมอวรงค์ทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ลุงตู่ก็เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แย่งกันเรื่องเรื่องแย่งแต่ถ้ามาเป็นไอ้การเป็นการที่ว่าอ่าครบวาระเนี่ย ยืนหยัดได้เลยว่าไปกับลุงตู่แน่นอนไปอยู่กับลุงตู่แน่นอนและยืนยันเลยทุกจังหวัดเนี่ยจะไปทำป้ายรณรงค์ทุกจังหวัดเลยป้าต้องออกเดินทางไปรณรงค์เอาป้ายปัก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 
สุ สุ
แล้วเวทีที่ไหนป้าก็จะเข้าไปช่วยพูด ไม่เอาไอ้พวกล้มแล้วจะไปเปิดเพลงหนักแผ่นดินเพราะป้าเคยยืนยันแล้วว่าหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินป้าต้องไปเปิดเพลงหนักแผ่นดินให้คนไทยเนี่ย ให้เขารู้ นะถ้าดูคลิปป้าตั้งแต่คลิปแรกคลิปหนึ่งคลิปสองเนี่ยให้รู้เลยว่าป้ายืนหยัดอยู่ข้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นป้าต้องไปรณรงค์และให้พี่น้องคนไทยที่ดูรายการนี้อยู่นะคะ ต้องช่วยกันเปิดเพลงหนักแผ่นดินด้วยและให้จำคำว่าหนักแผ่นดินก่อนหลักสี่กับจตุจักรตรงเนี้ย หนักแผ่นดินก่อนให้ให้ระลึกถึงไว้ว่าวันนี้ ที่ป้าออกลุกขึ้นต่อสู้แล้วมีคนไทยที่เห็นด้วยกับป้าเยอะเลยอ่ะ
คุณป้าอยุธยาครับมีคนฝากคอมเมนต์มาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
เขาบอกว่า ถ้าฝ่ายป้าแพ้ป้าจะกินอะไรคะ
อ๋อก็กินขี้เหมือนไอ้ทักษิณไงขี้หมากองเดียวไงเหมือนไอ้ทักษิณไง แล้วท้าเลยท้าเหมือนไอ้ทักษิณเนี่ย ท้าเลยถ้าไอ้พรรคไอ้ไอ้เกียนของพวกมึงน่ะ ไอ้เกียนของมันได้เข้ามาเนี่ย กินขี้หมากูประกาศเลย ประกาศให้คนไทยทั้งประเทศให้หลักสี่กับจตุจักรได้ได้เป็นพยานได้เลยถ้าไอ้พรรคเข้ามาเนี่ยจะกินขี้หมาให้มึงดู
คุณป้าระวังนะถ้าเกิดมันได้มาจริงเดี๋ยวป้าต้องกินขี้หมานะเอาจริงเหรอ
กินต้องกินน่ะไม่เหมือนไอ้ทักษิณป้าต้องกิน
เอาแล้วเว้ยเฮ้ยสิงห์ดำ
ป้าต้องกิน
คลิปนี้มันออกไปทั่วโลกแล้วนะ
แล้วป้าจะ จะได้เดินรณรงค์ให้ทั่วเลยว่าไอ้คนหลักสี่จตุจักรจะให้ป้ากินขี้หมาไหม
เฮ้ย ป้าอย่า
ก็สุด
รวมเลยค่ะรวมกัน
พูดแบบว่าเล่นๆนะ
ฮะ
ป้าอย่าพูดเล่นนะนี่มันคลิปไปทั่วโลกแล้วนะ ถ้าถ้ามัน
ช่างมันไปทั่วโลกก็ช่างมัน
เกิดมันแพ้มันชนะ
ป้ายืนยันไงป้าเป็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์รักษาชื่อเสียง ท้ามึงได้เลยนะบอกกินขี้หมาเลยนะถ้าไอ้พลอยเพชรไอ้เพชรพลอยเข้า เข้าสภาได้ท้าได้เลยบอกได้เลย ท้าเหมือนไอ้ทักษิณท้าน่ะแหละ
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเตรียมขี้ไว้ให้นะครับป้า
ได้เลย ได้เลยเตรียมมา
เฮ้ยสิงห์ดำคุณสิงห์ดำ
ทั้งนี้สำหรับผู้สมัครเลือกตั้งเขตหลักสี่จตุจักรมีทั้งหมด เจ็ด รายดังนี้ หนึ่ง นายพันเทพ ฉัตรนรัตน์ จากพรรคไทยภักดีได้หมายเลขหนึ่ง สอง นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีจากพรรคกล้าได้หมายเลขสอง สาม นายสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทยได้หมายเลขสาม สี่ นางสาวกุลรัตน์กลิ่นดีพรรคยุทธศาสตร์ชาติได้หมายเลขสี่ ห้า นายรุ่งโรจน์อิบรอฮีมจากพรรคไทยศรีวิไลย์ได้หมายเลขห้า หก นายกรุณพลเทียนสุวรรณจากพรรคก้าวไกลได้หมายเลขหก เจ็ด นางสรัญรัตน์เจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐได้หมายเลขเจ็ด